สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมเช่นเคยครับ วิชาญเวชสุวรรณกับรายการ Make You Up ครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ที่จะเอามาช่วยทำให้ทั้งคุณผู้หญิงและก็คุณผู้ชาย ที่อยากจะมีผิวที่กระจ่างใส แล้วก็มีการอำพรางรอยด่างดำ แล้วก็รูขุมขน ให้ดูเกลี้ยงเกลาแล้วก็ดูเนียนเรียบมากขึ้นนะครับ หลายคนพอพูดถึงคุณสมบัติแบบนี้หลายคนอยากได้แล้วใช่ไหมฮะอ่ะมันคืออะไรเหรอ นี่ครับ วางผมอยู่ตรงหน้านี้แล้วฮะ นี่ครับ Retouch Anti Wrinkle Eye Cream และตัวที่สอง Tenchi บี บี Cream ทั้งสองตัวนี้ หลายๆคนเคยใช้แล้ว แต่ว่าหลายคนก็ยังสงสัยและก็เคลือบแคลงอยู่ว่า เอ๊ะ ผลิตภัณฑ์สองชิ้นนี้มันแตกต่างกันยังไง แล้วมันมีวิธีการใช้ยังไง มันมีความชัดเจนยังไง เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับมันทีละตัวแล้วกันนะครับ หลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินคำว่า primer ซึ่งเป็นซึ่ง primer เนี่ยเป็นเครื่องสำอางที่ออกมาในช่วงล่าสุดหลายไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็ได้รับความนิยมทั่วโลกเลยทีเดียวนะฮะ แล้วหลายคนก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ทั้งสองอย่างเนี่ยมันใช่ primer หรือเปล่า แล้วมันแตกต่างกับ primer ยังไงนะครับ เอาเรามาทำความรู้จักกันนะครับว่า primer เนี่ยมันคืออะไร ย้อนหลังไปในช่วงในยุคแรกๆที่ primer เขาออกมาก่อนเนี่ยฮะ primer เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้เป็นครีมที่มีคุณสมบัติในการช่วยพรางรูขุมขน ช่วยให้ผิวกระจ่างใส จะมีลักษณะคล้ายๆกับครีมรองพื้นที่ทาเข้าไปแล้วมันทำให้ผิวขาวกระจ่างใสฮะ แล้วมันก็ช่วยพรางรูขุมขนให้ดูเรียบเนียนแล้วก็ดูตื้นขึ้น อันนั้นคือนั่นคือ primer ที่ออกมาในช่วงยุคแรกๆ แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็พัฒนาการมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมันบางลงแล้วก็ใสลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันกลายเป็นไม่ใช่เหมือนรองพื้นละ ซึ่งนี่คือวิวัฒนาการของ primer ซึ่งได้รับวิวัฒนาการผ่านไป ซึ่งมันจะมาอยู่ใน ผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวในกิฟฟารีนของเรานี่ทั้งสองตัวเลยทีเดียวแหละนะครับ สำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้เหมือนกับ primer ในปัจจุบัน primer ในปัจจุบันนี้มันจะเนื้อเบาฮะ แล้วก็มีลักษณะไม่เหมือนรองพื้น แต่มันจะมีลักษณะคล้ายๆครีมบำรุงผิวที่มีเนื้อเหลวๆ แต่เวลาทาแล้วสามารถช่วยพรางรูขุมขน ช่วยทำให้ผิวบริเวณตรงนั้นกระจ่างใส แล้วก็ช่วยพรางบริเวณของผิวที่หมองคล้ำเล็กๆน้อยๆได้เนี่ยฮะ ก็จะมาเข้าคุณสมบัติของ Retouch Anti Wrinkle Eye Cream หลอดนี้แหละฮะ ซึ่งจะมีมีลักษณะคล้ายๆกับครีมบำรุงผิวที่เนื้อขาวๆ เดี๋ยวผมจะทาให้ดูนะครับเป็นตัวอย่าง บีบออกมาก็ดูเหมือนครีมบำรุงผิวทั่วๆไปนี่แหละนะฮะ แต่พอทาลงไปแล้วสังเกตดูนะฮะท่านผู้ชม มันเป็นครีมบำรุงผิวที่ทำให้ผิวบริเวณที่ทาลงไปเนี่ยดูขาวกระจ่างใสขึ้นมา นี่คือคุณสมบัติของ Retouch Anti Wrinkle Eye Cream อันนี้ สามารถทาได้ทั้งผิวหน้าเลยนะฮะ ใช้ได้ทั้งตอนกลางวัน แล้วก็ใช้ทาได้ทั้งตอนกลางคืน เป็นครีมบำรุงผิวที่ช่วยพรางเรื่องแสงสะท้อนแสงนะครับ อันนี้คือ Anti Wrinkle Eye Cream นะครับของ Retouch ส่วน บี บี Cream อันนี้มีลักษณะคล้ายรองพื้นครับ ทาข้างนี้ให้ดูเล็กน้อยนะครับ นี่ฮะ เป็นเหมือนครีมรองพื้น ทาลงไปแล้วก็จะดูขาวสว่าง ซึ่ง Tenchi บี บี Cream เนี่ยจริงๆแล้วลักษณะของเนื้อของเขาก็คือครีมรองพื้นชนิดหนึ่งนั่นเอง แต่เป็นครีมรองพื้นที่ไม่ใช่สีผิวนะครับ ประกอบไปด้วยสองสีในกิฟฟรีนของเรา คือมีสีเหลืองสำหรับคนที่ผิวสองสี แล้วก็ผิวออกชมพูสำหรับคนที่ผิวขาว เทนชิ บี บี Cream เนี่ยมีคุณสมบัติเหมือน primer ที่ออกมาในยุคแรกๆ ก็คือช่วยปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใส ใช้แทนรองพื้นได้ หรือใช้ลงก่อนรองพื้นก็ได้ หรือจะเอาไปใช้ผสมกับรองพื้นที่คุณใช้อยู่ด้วยก็ได้ เห็นไหมฮะ คุณสมบัติของ บี บี Cream เนี่ยเขาช่วยปรับสีผิวให้ดูสว่างกระจ่างใสขึ้น ช่วยพลางรูขุมขนให้เรียบเนียน ช่วยพลางรอยหมองคล้ำให้ดูสว่างกระจ่างใส ใช้เปล่าๆก็ได้สำหรับคนที่ผิวสวยกระจ่างใส ก็สามารถใช้เทนชิ บี บี Cream ลงเปล่าๆ แล้วก็ตามด้วยแป้งฝุ่นก็จบเลยสำหรับคุณสาวๆ ก็ถูกใจกันเลยทีเดียว นี่แหละครับคือคุณสมบัติของครีมทั้งสองชนิดนี้ที่หลายๆ คนยังสงสัยแล้วก็เคลือบแคลงอยู่นะครับ ผิวของคุณเป็นแบบไหน อยากจะใช้อะไรเพื่อให้ผิวของคุณกระจ่างใส ก็เลือกเอาได้จาก Retouch Anti Wrinkle Eye Cream หรือ Tenchi บี บี Cream ทั้งสองชนิดนี้ครับ